พื้นที่ที่เกิดจุดความร้อนมักพบในพื้นที่ป่านะครับ สภาพเป็นภูเขาสูงชัน การเข้าถึงยากและเกิด คิดเป็น สี่สิบสามจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนคุณภาพอากาศที่เกินมาตรฐาน
ที่เรากำหนดได้นะครับ แล้วก็ ทำอย่างไรที่ จะไม่
อีกอันหนึ่งที่เราไม่สามารถที่ควบคุมได้คือ หมอกควันไฟป่าข้ามแดนนะครับ ซึ่ง บางควรเพิ่มเติมอุปกรณ์ดับไฟป่า ให้เพียงพอนะครับ โดยเฉพาะเครื่องเป่าลมนะครับ ซึ่งสามารถใช้ทดแทนแรงคนได้ที่ท่านท่านรองธีระได้ได้กล่าวเบื้องต้นแล้วนะครับ แต่ว่าแต่ว่าเรามีความร่วมมือจากทุกภาคส่วนและประชาชนในพื้นที่อย่างดี
สิบสี่กุมภานะครับของปีหกสามเนี่ยเรามีค่า ความร้อนจุดความร้อน หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก
หลังห้ามเผานะครับ ในส่วนของการทำงานเนี่ยนะครับปีนี้ได้ นะครับ ในส่วนของการทำงานเนี่ยนะฮะก็จะเน้นในเรื่องของการทำงานในพื้นที่ หมู่บ้าน นะครับเป็นหลัก
ครับเมื่อปีหก หกสามเนี่ยเรามีวันที่เกิด วันที่
นะฮะ ที่สำคัญมีสองเป้าหมายก็คือ เป้าหมายแรกก็คือในเรื่องของการที่จะต้องลดจำนวนฮอตสปอตลง
แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ในช่วงระหว่างหลังการห้ามเผาคือ หนึ่ง พฤษภาถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
การดำเนินการลดลง ไป ถึงร้อยละเจ็ดสิบ
แต่ว่าในปี หกสี่ เนี่ยเรามีค่ามาตรฐานจำนวนวันเพียง สี่สิบหก ช่วงระหว่างการห้ามเผาตั้งแต่ สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง สามสิบ เมษายน
ผมร้อนนะเจ้า หมูนั่นว่า ในเครื่องเดียว สองเครื่องนี่นะครับ หมดหมดละก้าคนครับ ไปนอกครับนอก
ไม่ไปหลายต้นแล้วนะ ก็ยังคงเหลือบางจุดนะครับที่ ก็อยู่ในเขตที่เราควบคุมไว้แล้วนะครับตอนนี้
ดูถอนดูอะไรที่มัน ดับ